ผมถามหลายครั้งถ้าตั้งแต่อยู่ในเรือนจำแล้วถามไอ้ไอ้ไอ้หัวหน้ามันเนี่ยมันก็ไม่ยอมบอกไง
ปืนกระบอกนั้นมาจากไหน และมันเข้าไปอยู่ในเรือนจำได้อย่างไร
มีคำถามเนี่ยอยู่คำถามเดียวมาปืนมาได้ไงโยนมาหรืออะไรมาบางคนก็บอกคนหิ้วมาให้อ้าวใครจะหิ้วมาให้
ผมก็บอกโยนเข้าไปผมก่อนอยู่ข้างหลังเป็นป่าเนี่ยเป็นป่ามันยังไม่ล้อมรั้วมากแบบคือนี่
มันต้องมาจากเจ้าหน้าที่เรือนจำแน่นอนที่ผมพอเขาพูดตรงๆนะคนอื่นโอกาสเข้ายาก
เพราะว่าเขาเป็นนักโทษซึ่งเป็นต่างด้าวซึ่งไม่ใช่คนไทยแน่นอนจุดหมายเขาต้องกลับบ้านซึ่งตรงนี้โดยส่วนตัวพี่คิดว่าเจ้าหน้าที่ยอมไม่ได้ที่จะให้เกิดเหตุซ้ำขึ้นมาอีก
ปัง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  แล้วมีแต่เสียงของเจ้าหน้าที่ที่บอกว่าหมอบลงหมอบลงคนร้ายมีระเบิดคนร้ายมีระเบิด
เมื่อคนที่ทำหน้าที่ควบคุมกักขังนักโทษต้องกลายเป็นผู้ถูกควบคุมเสียเอง ชีวิตที่เหมือนยืนอยู่บนปากเหวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร เรือนจำจังหวัดสมุทรสาครสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บนที่ดินเจ็ดไร่ เดิมตั้งอยู่ที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร แต่เนื่องจากเริ่มคับแคบไม่สมดุลกับจำนวนผู้ต้องขังที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จึงก่อสร้างเรือนจำจังหวัดสมุทรสาครแห่งใหม่ที่ตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ในที่ดิน ห้าสิบ ไร่ แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เหตุสั่นคลอนกฎเหล็กกรมราชทัณฑ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงสายของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มันเป็นวันธรรมดาอีกหนึ่งวัน ที่ทุกชีวิตภายใต้การควบคุม ต่างดำเนินไปตามกฎเกณฑ์อันเข้มงวดของเรือนจำแต่ในความปกติ มีความไม่ชอบมาพากลบางอย่าง กำลังเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างลับๆ พี่ครับก่อนเกิดเหตุการณ์นักโทษกลุ่มหนึ่งเนี่ยจับผู้บัญชาการเรือนจำและเจ้าหน้าที่เป็นตัวประกัน
ครับ
พี่เข้าไปอยู่ในเรือนจำได้กี่วันครับตอนนั้น
สามสิบวันก่อนจะก่อเหตุที่พวกหมองมาไขห้องมาผมก็ลงมาเข้าทางไม้เลยใช่ไหม
ครับ
เข้ามาทางไม้เลย แล้วก็เห็นพวกหมองนี่นั่งอยู่สี่ห้าคน
คือวันนั้นคือตอนตอนเช้านี่แต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเองตอนนั้นพี่เข้าไปทำอะไรตรงไหนครับ
เช้า ครับ เข้าไปปาดช่างไม้ เป็นคนปาด ทำความสะอาด
แล้วเห็นอะไรครับตอนช่วงที่เราไปทำความสะอาด
ก็เห็นเพื่อนหมองมันนั่งผมก็เลยไล่ ไล่ว่าเฮ้ย มานั่งไม้นี่เดี๋ยวหัวหน้ามาโดนไม่ใช่ของงานผมเนี่ยเอ้ยไม่เข้างานไปอะไรเนี่ยแล้วผมจะได้ปาดอะไรรอรถเนี่ย
ลักษณะที่เขามายืนคุยกันเหมือนเขารออะไรหรือสังเกตไหมครับ
เออ รอเหมือนรอคนรออะไรเนี่ย ไม่รู้ว่ารออะไรอย่างเนี่ย มายืนรออยู่อะ
ครับ
มายืนรออยู่นานนะ ยืนรอจนผมไล่ไล่มันก็แตกไปคนละ
ครับ
ที่แต่คงมันก็คงจะวางแผนไปแล้วล่ะ
ครับ เขาลางของเหตุร้ายส่งสัญญาณต่อมาถึงกิจกรรมการฟื้นฟูสภาพจิตใจผู้ต้องขัง วันนั้น วิทยากรผู้ฝึกอบรมก็เห็นถึงความผิดปกติบางอย่างด้วยเช่นกัน
ธรรมดานักโทษเหล่านี้เวลาเขานั่งฟังการบรรยายเนี่ยก็นั่งเรียบร้อยแต่วันนั้นไม่เหมือนกับทุกครั้งรู้สึกมันผิดปกติเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวลุกไม่เหมือนทุกครั้งเราก็ไม่มีสมาธิเลยวันนั้นที่จะพูดว่าเดี๋ยวก็ลุกไปเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกเนี่ยรู้สึกมันผิดสังเกตนะ
หลังจากที่กิจกรรมฝึกอบรมฟื้นฟูสภาพจิตใจผู้ต้องขังจบลง เหตุชุลมุนที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น
เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนักโทษชาวพม่า เก้า คน พร้อมอาวุธหนัก ปืนและระเบิด ได้จับกลุ่มเจ้าหน้าที่เรือนจำและวิทยากร ผู้เข้าไปอบรมอาชีพให้ผู้ต้องขังจำนวนรวม เจ็ด คนไว้เป็นตัวประกัน ประกอบด้วยนายสมวงศ์สิริเวชผู้บัญชาการเรือนจำ นายเสมากุมพานนท์รองผู้บัญชาการเรือนจำ นายบุญเสริมมีชัย หัวหน้าฝ่ายการศึกษา นายพุทธาทูลฉลอง เจ้าหน้าที่ฝ่ายการศึกษา นายชวลิตปรีจาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายการศึกษา นายณัฐพลสุคนธมาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายการศึกษา และนายปรีชาสิริแสงอารัมพี ประธานชมรมแปรรูปอาหารสัตว์จังหวัดสมุทรสาคร วิทยากรที่เข้าไปอบรมอาชีพให้กับผู้ต้องขัง
พอพูดจบเท่านั้นนะครับ เขาก็ห้อมล้อมมาเลยมาจับมีมีดมีปืนมันงงมากเลยว่าเอ๊ะมีดปืนมันมาจากไหนเราก็ตกใจเหมือนกันนะ เหตุการณ์ไม่คาดฝันทีนี้อนุศาสนาจารย์เนี่ยที่อยู่ในห้องการศึกษากับผมเนี่ยก็เห็นผบ.โดนลุมคนเดียวทีนี้อนุศาสนาจารย์เห็นปุ๊บก็เอากระถางต้นไม้ทุ่มไปโดนโดนคนที่ เดินเข้ามายิง เขาเจ็บมั้งเขาเลยเดินถือปืนลูกซองเข้ามายิงเนี่ย ประมาณสักสามเม็ดอย่างเงี้ยยิงใส่แสกหน้าเลยสุดต่อหน้าผมเลย
นักโทษได้ยิงนายดมชิดทองปาน อนุศาสนาจารย์ผู้สอนธรรมะให้ผู้ต้องขังเสียชีวิต ขณะเข้าขัดขวางการจับผู้บัญชาการเรือนจำเป็นตัวประกัน
วิ่งไปดูเป็นยังไงบ้างฮะตอนได้ยินเสียงปืน
ชุลมุนนี่วิ่งกันไอ้นี่ไม่หมดชุลมุนหมดข้างในอ่ะวิ่งกันอ่ะ ได้รู้เห็นแล้วอาจารย์ดมเลือดไม่ต้องไปแล้วโรงพยาบาล ตายแน่ๆห้วยหมองวินก็เข้าไปรอบผู้คุมผู้คุมก็หนีเข้าแดนสี่ล็อกประตูมันมีมุ้งลวดไอ้ลวดหนามการแดนสี่อ่ะ
เวลาผ่านไปราวชั่วโมงไม่นานพื้นที่โดยรอบเรือนจำสมุทรสาครก็กลายเป็นฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหลายหน่วยงาน และกลายเป็นพื้นที่ข่าวของทัพสื่อมวลชนในเวลาเดียวกัน หนึ่งในนั้นคือทีมข่าวอาชญากรรมจากสำนักข่าวไทย
เอ่อตอนนั้นก็ยังอยู่ระหว่างที่นักโทษพม่ากำลังจี้ทั้งเจ้าหน้าที่ของเรือนจำแล้วก็วิทยากรที่มาให้ความรู้นะคะแล้วก็ด้านนอกนี่ก็ค่อนข้างวุ่นวายวุ่นวายทั้งเจ้าหน้าที่เองสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนที่เกาะติดกับเหตุการณ์
ผมจำได้ว่าผมไปถึงตอนประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามละใจลึกๆเนี่ยยังคิดว่ามันจะเป็นยังไงแต่ช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายๆเหตุการณ์ถ้าย้อนนึกไปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยมันมีนักศึกษาพม่ามายึดสถานทูตหลังจากนั้นปุ๊บก็มีกลุ่มกองกำลังก็อตอาร์มี่มามาปิดยึดโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีเพราะนั้นข่าวการจี้ตัวประกันเนี่ย มันเป็นข่าวที่ที่ใหญ่มันเป็นข่าวที่ทุกคนให้ความสำคัญพอผมไปถึงเนี่ยผมตกใจเพราะว่ารถถ่ายทอดทุกช่องสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ด ไอ ที วี ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยยังเป็น ไอ ที วี อยู่เนี่ยจอดเต็มมีทีมข่าวมีทั้งไทยมุงเนี่ยล้อมอยู่หน้าเรือนจำเนี่ยเต็มไปหมดเลย
แม้จะไม่รู้แน่ชัดว่าสถานการณ์ภายในเรือนจำเลวร้ายแค่ไหนแต่ปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันก็รอช้าไม่ได้แล้ว
นั้นการดำเนินการต่างๆก็จะต้องเป็นไปด้วยความรอบคอบแล้วก็พยายามที่จะ ให้ ทุกอย่างจบลงด้วยความสันติ
นักโทษต่อรองยื่นเงื่อนไขให้จัดพาหนะไปส่งยังชายแดนด้านอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีขณะที่เสียงปืนดังขึ้นจากภายในเป็นระยะระยะระหว่างการเจรจา
หลายชั่วโมงผ่านไปสิ่งเดียวที่คนภายนอกรับรู้คือนักโทษกลุ่มนี้ต้องการออกจากเรือนจำให้ได้ และหนทางที่จะนำพวกเขาสู่อิสระ คือชีวิตเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเรือนจำ
ความต้องการของผู้ต้องขังขณะนั้นก็คืออยากจะออกจากเรือนจำตอนนั้นทางคุณเสมาและก็ผู้บัญชาการเรือนจำเจรจากับเขายังไงบ้างครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเสียเงินไปมากแล้วเกี่ยวกับเอเรื่องให้คนวิ่งเต้นประกันตัวเรียกเรียกเงินเข้าไปมาก แล้วเขาเขาหมดตัวไงทางญาติพี่น้องก็ไม่มีเงินที่จะให้แล้วอะไรนั่นเนี่ยเขาก็เลยแหกคุกโดยวิธีจับตัวประกัน
จริงๆแล้วตามกฎของกรมราชทัณฑ์ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในเรือนจำเนี่ยเขาจะปล่อยให้ ผู้ต้องขังออกมาได้ไหมครับหรือว่าจะต้องจัดการยังไง
ไม่มีหรอกครับ คือเท่าที่ อธิบดีคนก่อนๆวางมาตรการไว้นะฮะเขาจะ มีการจับตัวประกันนี้เขาจะไม่ให้ออกจากเรือนจำไงๆก็ต้องระงับภายในเรือนจำให้ได้ ออกมาแล้วเรื่องใหญ่ฮะ
แต่ไม่ว่าอย่างไรนักโทษไม่มีทีท่าปล่อยตัวประกัน แล้วพวกเขาแหกคุกออกมาได้อย่างไร
ครั้งแรกนะฮะบังคับให้ผู้จัดการ มาสั่งหน้าประตูให้เปิดประตูผู้จัดการก็มาสั่งแล้วแต่เพราะประตูไม่เปิด หลังจากนั้นมันก็บังคับให้ผมให้เปิดประตูผมก็ก็ไปที่ประตูนั่นแหละไปจะโงกดูมันจะมีช่องมองมองออกไปเห็นก็บอกว่า เขาไม่เปิดหรอกเพราะว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไม่อยู่แล้วตอนนี้ตำรวจเขาคุมสถานการณ์ไว้หมดแล้ว
ประมาณ สิบหกนาฬิกา นักโทษใช้เลื่อยและก๊าซตัดประตูเหล็กของเรือนจำ เตรียมรถกระบะที่ราดน้ำมันไว้ทั้งรถและตัวประกัน